เท่านี้ ไปใช้ทาง
เอาน้ำร้อนมาลวกก่อน เพราะว่า
โอ้ยต้มปลานิลเด้อ
ขาดไม่ได้ก็ผงชูรสนะทุกคน ผงชูรสนี่ สองร้อยห้าสิบกรัมนี่ สิบแปดพัน สิบแปดพันกีบกะเทาอยู่ สบายดี สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเด้อเนาะ ก็คือมื้อนี้ เฮาจะมาเฮ็ดลาบเทาเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้แม่หวานเราไปตลาดมาเราก็ซื้อเทามาเนาะ นี่ซื้อเทาอาหารบ้านเฮาแหละพี่น้อง งามแต่แต่พี่น้องเทากันเทาที่เฮาจะลาบกินเด้อพี่น้องเคี่ยวอมต้อง งามแท้ว่านี่ หอยเฮาก็สุกแล้ว หอยสุกเฮาก็ปรุงหอยลงมาก่อน อ่าเฮาก็จะจิ้ม แม่หวานบอกให้ข้างหม้อต้มปลาต่อนี่ หอยก็คืออยากมีแม่หอยก็คืออยากมีกลิ่นได้ไหมเอ่ย เหม็นเหม็น หรือว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งเน่าแค่นี้ก็บ่จัก แม่ใหญ่หวานเราซื้อมาแต่ตลาดกะเบิ่งหน่วยก็ใหญ่ๆอยู่ได้พี่น้องก็สีตุ้ยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเราซื้อมาอันนี้กล่องหนึ่งห้าพันกีบแม่หวานเราซื้อมาในราคาห้าพันกีบพี่น้องเทาเราก็ซื้อมาห้าพันกีบนี่ มาพี่น้องบัดนี้เรามาจิ้มหอยกันบัดนี้ ก็สิมีแต่ภาคอีสานและก็ กับอันคนลาวนี่บ่เนาะพี่น้องถ้าเป็นประเทศไทยก็คือสิแม่นแถวๆอีสานเนาะเพิ่นฮู้ลาบเทาหั้นนะ เพราะว่าอันย่านภาคอื่นเพิ่นบ่เคยกินหั้นนะ นี่เราก็มีปลานิลตัวหนึ่งนะพี่น้อง ปลานิลตัวตัวหนึ่งเราสิมาอันใส่ในลาบเทาเราแหละเนาะพี่น้อง นี่ตัวบ่ใหญ่บ่บ่บ่ใหญ่ปานใดนี่พอดีพอดีใส่ลาบเทาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ มาพี่น้องเดี๋ยวเอาคั่วปลาก่อนเด้อบัดนี้เราสิเอาปลาลงหม้อก่อน นี่ แม่หวานบอกให้ต้มเป็นตัวเลย ตอนนี้เฮาก็สิมาหาหยอกแม่หวานอยู่ แม่หวานเฮ็ดหยังแม่หวาน สบายดีกล้องลูกชายแน่
อนามัย สบายดี
แม่หวานอนามัยอยู่ตอนนี้
อนามัย
ป้า เมื่อสวรรค์ทิศหนึ่งเป็นจังได้ม่วนอยู่บ่
มากกับเฮือนหก
<laughs> โยเนาะพี่น้องเอ้ยลูกชายพอลูกชายขี้คร้าน บ่ได้ปัดเฮือนปัดซานแล้ว งัวแม่หวานก็มื้อใดสิได้ลูกแม่ อีแม่เราผูกงัวไว้สองโตปีนี้ มันมันสิได้ลูกหั้นนะ ตัวนี้ก็ใกล้ๆแหละ ใกล้สิได้ลูกแล้ว ตัวหนึ่งอีแม่เราผูกอยู่พูนอยู่พูน ปะหามาจิ้มหอยกันต่อบัดนี้ ไปพี่น้องบัดนี้เฮามาจิ้มหอยกันต่อ ยังบ่แล้วเนาะไปหาซอยแม่เราปัดอันขี้เหงื่อเราปัดอันหน้าเฮือนอยู่กะ มากินผักเฮา เคี้ยวอุ้มทุ่มเนาะ บ่คือสาหร่ายแหละ คัน นี่
เอาสิไปกินที
เราก็สิเอาน้ำร้อนมาลวกก่อน เพราะว่า
โอ้ต้มปลานิลเด้อพี่น้อง
น้ำร้อนเพื่อบวกบวก คล้นคล้นน่ะ
เออ ยังบ่พอก็เอาอีก ถ้ายังบ่พอก็เอาอีก พอว่าเพื่อตอนปลาลก
อืมเอาใส่โลดถอกลง
บ่ใส่ก็ต้องเลยเนาะ
เอาเด้อ
ปลาแดก
อืมเราก็สิเอาตอนปลาตำบ่แบบนี้
อืมแม่มา
นะอืม ตำหัวปลาบ่แม่ตำก้างมันเนาะเอาความนัวมัน เราก็สิตำก้างตำหัวปลาเอาความนัวมันพี่น้อง
ขนาดเท้ายังหอดแสนน่ะสิหอดแสน กินเท้าเลยนี่
นะทุกคนบัดนี้ก็ มาเก็บหอมก่อนโอ้ยขาดหมดเลย มาหาซอยเอาผักบัว ซอยเท้าเออ ซอยผักหอมบัวมาใส่ลาบเทา แซ่บๆเลยพี่น้องใจลงมานั่งกินอยู่ห่ม ก็ไม่บงนี่แหละนี่ หอมบัว
อ้าสุกะสามหมื่นไม่กิน
ไปห้อง
ตอนนี้วางหันโอ้ยคนดูคนเดียวลาบไว้เขาตู้
ลาบเทายั่วๆจ้าเบิ่ง ลาบเทาจ้ะพี่น้องก็มีแต่ปลานี่ ทำไมเอาผักลงเอามะเขือลงเฮาสิเฮาสิถ่ายให้เจ้า ขาดไม่ได้ก็ผงชูรสนะทุกคนผงชูรสนี่ สองร้อยห้าสิบกรัมนี่สิบแปดพัน สิบแปดพันกีบกระเทาอยู่ สามสิบกว่าบาทพี่น้องสามสิบปลายบาทเกือบฮอดสี่สิบเลยเนาะ ยังเหลืออีกอันสองพันก็ฮอด สี่สิบบาท
นั่นไง
ไปลงแล้วพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้อง
คอยนี่ก่อน
โอ้ยขึ้นฮอดลูกเขาอยู่สวรรค์อยู่รักสามเด้คือบ่ได้มา
นี่ใส่ลงไป หอยนี่บ่เอาลงบ่แม่ ใส่ข้าวคั่วหมักเผ็ดลงไปแม่หวานว่าอื้อโต๊ะเพิ่นก็ได้เปื้อนอีหลีเด้โต๊ะก็ได้ อืม อืม เป็นเครื่องหม้อพี่น้อง
มีบ่ผู้สิอยากนำนี่เนาะพี่น้อง มาแต่เมือง มาเฮ็ดกินอาหารลาวบ้านนอก
เว้ามาแต่เมืองแต่อีหัวเลยเนาะ
โย่เมืองละเมืองสวรรค์สิเอิ้นว่า
เจ้าหาหยังเลย
สิได้ หาข้าวคั่ว บ่แม่นหมดแล้วบ่
บ่ได้เขาบ่ได้ใส่หยังเพิ่น ก้อยเจียวอ่ะพี่น้องอีแม่เฮาลองซิม อีแม่เฮาลองซิมเอาบ่วงคั่นเลย อืม
อ่อนเกลือบ่กะ
อืม ก็บ่อ่อนแม่พอดี กินเค็มหลายบ่แซ่บ กินเค็มหลายบ่คัก พอดีแหละ
บ่เอาใส่น้อย
อืม แซ่บพี่น้อง ไปบัดนี้เตรียมสิลงมือกันแล้วบัดนี้ นี่จ้าพี่น้องบัดนี้เฮาก็ลาบเทาแล้วเรียบร้อยกับอีแม่ใหญ่เฮา อืมพี่น้องเอ้ย มามากินลาบเทาเอิ้น พี่น้องแล้วก็แม่
มาเด้อลาบเทาเด้อ
เอิ้นพี่น้องพี่นุ่งแน่
กินอาหารข้างแต่คืนนี้เพราะ
อืมเพิ่นกินให้นะพี่น้องเป็นตาแซ่บเลยแม่ใหญ่ มาพี่น้องเบิ่งเฮาสิสิอันกินลาบเทาแล้วอีแม่ก่อน มาพี่น้องกินลาบเทาอีแม่คำหนึ่งแล้วก็สิขอจบคลิปเลยเด้อนะพี่น้องขอโมขอบใจเด้อทุกคนที่รับเบิ่งรับชม ขอซีมนำเพิ่นก่อนบาดหนึ่ง อืม
ตั้งกล้องเลยมันนั่งขึ้นสิ
<coughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย ไป พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อมื้อนี้เฮ็ดคลิปลาบเทาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม